สวัสดีครับ ผมเอเจนต์ก๊อตจาก Nawin Property ครับ วันนี้นะครับก๊อตพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาชมโครงการบ้านกลางเมือง ดิ อิดิชั่น พระราม 9 พัฒนาการนะครับ โครงการนี้นะครับอยู่ในเครือของ AP นะครับผม โครงการตั้งอยู่แถวๆถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลนะครับ อยู่ในส่วนของแขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนะครับ เนื้อที่บ้านอยู่ที่ 40.4 ตารางวา เป็นหลังมุมถนนเมนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบ้านหลังนี้อยู่หน้าคลับเฮาส์นะครับผม พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 222 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 จอดรถนะครับ หลังนี้นะครับ ก็สงวนราคาไว้ที่ 8,090,000 บาทเท่านั้นครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถนัดชมได้ทุกวันเลยนะครับผม สามารถต่อรองได้อีกนิดนึงนะครับ ยังไงนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้ก๊อตด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลากดกระดิ่งเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนเวลาก๊อตอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับผม ยังไงนะครับ ก็ต้องขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ